สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้จะพาเดินชมหาดนางรำนะครับ ในวันที่คลื่นลมสงบครับ วันนี้คลื่นลมสงบ ทะเลเรียบมากนะครับ เดี๋ยวจะพาชมการเอาเรือขึ้นจากน้ำนะครับ ยกเรือขึ้นจากน้ำเขาทำกันยังไงครับ ไปชมกันเลย มาดูการเอาเรือขึ้นจากน้ำนะครับ ตรงนี้คือหาดนางรำครับ หาดนางรำ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี วันนี้ทะเลเรียบครับ คลื่นลมไม่มีเลยครับ สงบเงียบครับ ตอนนี้ก็จะมีการเอานำเรือขึ้นจากน้ำนะครับ หาดนี้นะครับจะให้เล่นถึงเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ ครับ หลังจากเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ ก็จะให้นักท่องเที่ยวขึ้นจากน้ำนะครับ ตรงนี้อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาล รถพยาบาลมาคอยอำนวยความสะดวก มียามชายฝั่งกู้ภัยนะครับ คอยดูแลนักท่องเที่ยวครับ ก็จะมีของเล่นนี่ให้มาดูของเล่นครับ ของเล่นเด็กๆนะครับเอาเรือขึ้นจากน้ำแล้ว ใช้รถไถครับรถไถ วิธีการเอาขึ้นครับ ก็จะใช้เทเลอร์นะครับ เทเลอร์นะครับลงไปในน้ำนะครับจากนั้นก็จะบังคับเรือ ให้ขึ้นบนเทเลอร์นะครับโดยใช้รถไถนะครับ ในการลาก ครับลากขึ้น นี่ครับผู้ชมครับ ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น ฝั่งสะพานที่เห็นอยู่นั่นนะครับก็เป็นสะพานสำหรับ นะครับ ถ่ายน้ำมันขึ้นนะครับในการลำเลียงน้ำมัน นะครับจากเรือน้ำมันขึ้นมาเก็บไว้นะครับที่ ที่คลังน้ำมันนะครับ ที่มองเห็นตรงนั้นก็จะเป็น สถานที่จอดเรือ เรือจักรีนฤเบศรนะครับเรือท่องเที่ยว นะครับ ข้ามอ่าว นะครับ เรือซีฮอสนะครับ เรือซีฮอสนะครับ จะมี terminal อาคารผู้โดยสารสำหรับ นะรอพักก่อนขึ้นเรือนู่นนะครับ ขึ้นแล้วเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นแล้ว จะมี ลำหนึ่งมาลากเอาไปเก็บ นะครับ ลำนี้ก็จะมีหน้าที่ ลากขึ้นมานะครับ จอดคอยเอาไว้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว การยกเรือขึ้นบกครับ บริเวณด้านในก็จะมี ร่มสนนะครับ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับ มา นั่งพักนะครับแล้วก็จะลงเล่นน้ำกันนะครับ นะครับมีนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเยอะเลยครับ หาดทุกหาดตอนนี้จะมีการ safety นะครับ โดยมี beach guard นะครับ คอยดูแลครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น beach guard เหมือนหาดตาม ต่างประเทศนะครับ ก็เหมือนกันครับ จะมี เจ้าหน้าที่ คอย safety นักท่องเที่ยวคอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ ในการลงเล่นน้ำ เป็นหาดที่ใสสะอาดแห่งหนึ่งครับ ในพื้นที่สัตหีบ นะครับแล้วก็ สามารถที่จะเข้ามาได้สะดวก นะครับสะดวกสบายครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ